และสิ่งที่แฟนๆ มั่นใจว่าจะได้เห็นจากเขาแน่ๆ ก็คือการเป็นเดอะแบกโดยเฉพาะในแผงมิดฟิลด์รับภาระแดนหน้าโดยเฉพาะเรื่องของการทำประตูนะครับจากการอุ่นเครื่องไปทั้งหมด 7 เกมนะครับการท่าเรือเอาชนะได้ทั้ง 100% และเปเรียยิงมันทุกเกมครับซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่ากองหน้าแบบนี้คือสิ่งที่การท่าเรือขาดหายไปนานมากๆเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการดินแดนบอลไทยนะครับรายการที่เล่าเรื่องราวมากมายที่เคยเกิดขึ้นในวงการฟุตบอลไทยเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของผู้เล่นทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันนะครับทีมระดับตำนานเหตุการณ์อีเวนต์สำคัญนำมาบอกเล่ากันที่นี่เลยนะครับ Think Curve คิดไซด์โค้งอยู่กับผมครับตั้มพันศิษย์วิชยาคุปครับก่อนอื่นจะเริ่มต้นใน EP นี้นะครับเราขอขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับยังไงขอฝากติดตามกิจกรรมดีๆอีกมากมายเลยนะครับไปกันที่ Facebook ช้างเวิลด์นะครับติดตามเรื่องราวดีๆรับรองไม่มีตกหล่นครับสำหรับ EP นี้เนี่ยนะครับเราจะไปบอกเล่าเรื่องราวของนักเตะหนึ่งคนนะครับครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่แฟนบอลโคลอมเบียฝากความหวังเอาไว้เต็มเปี่ยมรูปร่างดีทีเดียวนะครับสูงตั้ง 188 เซนติเมตรสไตล์การเล่นพริ้วไหวเหมือนงูเห่าจนได้ฉายาว่าลาคูเบราซึ่งแปลว่างูนั่นเองนะครับนักเตะคนนี้มีชื่อว่าบรายานเปเรียนะครับแต่ทั้งนี้หากเรามองย้อนกลับไปในช่วงชีวิตของดาวรุ่งที่น่าจับตาคนนี้แล้วก็มันจะเต็มไปด้วยช่วงเวลาที่ดีได้ไปเล่นยุโรปนะครับทีมใหญ่อย่างลาซิโอก็เคยไปแล้วไหนจะอุปสรรคมากมายที่ต้องฟันฝ่าเรียกว่าชีวิตพลิกไปพลิกมาเลยนะครับการผจญภัยในหลากหลายประเทศเรื่องราวของเขาสะท้อนชีวิตของนักฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริงเลยนะครับที่ต้องสู้ทั้งในแล้วก็นอกสนามจนณนาทีนี้ครับเขากำลังเข้ารับตำแหน่งดาวยิงหมายเลขหนึ่งของทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือทีมที่ยิ่งใหญ่ร่ำรวยแฟนบอลนะครับภายใต้การทำงานของกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดอีกหนึ่งคนในประเทศไทยครับอเล็กซานเดอร์กามา จะไปได้ดีแค่ไหนจะมีแนวโน้มที่ดีแค่ไหนวันนี้ทำความรู้จักเปเรียกันครับ ถ้าคุณชอบดูหนังอะไรเกี่ยวกับอเมริกาใต้นะครับชื่อเมืองเมืองหนึ่งที่คุณน่าจะคุ้นหูนั่นก็คือกาลีนะครับนี่คือเมืองใหญ่ที่ขึ้นชื่อเรื่องราวที่เป็นแหล่งอาชญากรรมในโคลัมเบียครับแต่เมืองเมืองนี้ก็เป็นบ้านเกิดของบรายานเปเรียด้วยนะครับทั้งเกิดทั้งเติบโตที่นี่และก็เลือกเส้นทางที่แตกต่างจากเด็กหนุ่มในเมืองทั่วๆไปนะครับนั่นก็คือการมุ่งมั่น กระโดดเข้าหาอาชีพนักฟุตบอลนะครับโดยใช้มันพาตัวเองออกจากเมืองเมืองนี้พาตัวเองไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับว่ากันว่าการจะเป็นนักเตะที่ดีได้เนี่ยพื้นฐานจากครอบครัวถือว่าเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับซึ่งเปเรียเติบโตมาแบบมีคุณภาพนะครับแม้ครอบครัวจะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากแต่คุณแม่ของเขาถือว่าเป็นตัวอย่างของคนที่ยึดมั่นเชื่อมั่นในเรื่องของระเบียบวินัยนะครับตั้งใจทำงานและทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเลยครับแม่ของเขาสนับสนุนตัวของเปเรียให้เล่นฟุตบอลตั้งแต่เด็กนะครับทำให้เขาได้เข้าอะคาเดมี่ของเดปอร์ติโวกาลีทีมดังของประเทศเริ่มต้นตั้งแต่ 6 ขวบเลยครับเปเรียย้อนในวัยเด็กบอกว่าเขาเติบโตขึ้นมาโดยถูกสอนให้รู้จักคำว่าระเบียบวินัยนะครับไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะเด็กแค่ไหนเรื่องของระเบียบวินัยความพยายามในการทำมันซ้ำๆจะต้องคิดเสมอว่าสิ่งที่คุณทำกำลังให้อะไรกับตัวคุณอยู่และคุณจะสามารถทำมันได้อย่างดีขึ้นนะครับสำหรับตัวเขาฟุตบอลเนี่ยคือเรื่องราวของความอดทนและก็การหมั่นฝึกซ้อมนะครับทั้งหมดเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเดินบนเส้นทางนี้ไปได้ไกลที่สุดนั่นคือคำกล่าวที่ดีมากๆเลยนะครับของเปเรียที่ให้สัมภาษณ์ไว้กับ footballred.com ครับเหมือนกับเด็กหลายๆคนในช่วงอายุเดียวกันนะครับเปเรียมีต้นแบบที่น่าสนใจมากๆในการเอาแบบอย่างช่วงที่หัดเล่นฟุตบอลนะครับนักเตะคนโปรดคือตำนานระดับโลกอย่างโรนัลโด R9 นะครับโรนัลโดใหญ่ของบราซิลนั่นเองไหนจะเป็นกาเบรียลบาติสตูต้านะครับยอดศูนย์หน้าชาวอาร์เจนไตน์ซึ่งด้วยความตั้งใจและวินัยทำให้เขาก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของกาลีได้ตั้งแต่ปี 2011 นะครับจากนั้นใช้เวลาไม่นานนะครับราว 2 ฤดูกาลเท่านั้นเองก็แจ้งเกิดได้เต็มที่เลยนะครับทำไป 11 ประตูจาก 54 เกมนอกจากนี้เขายังเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมชาติโคลัมเบียชุดอายุไม่เกิน 20 ปีนะครับได้ไปลงแข่งขันชิงแชมป์อเมริกาใต้ในปี 2013 ซึ่งรายการดังกล่าวนะครับเจ้าตัวเป็นตัวจริงเป็นตัวหลักทุกนัดนะครับแล้วก็ยิงได้ถึง 5 ประตูตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ว้าวถือว่าเก่งแต่เด็กเลยนะครับสื่อในบ้านเกิดยกย่องว่านี่คือความภาคภูมิใจของกาลีนะครับที่สามารถเอาชนะคู่แข่งนับร้อยในการคัดตัวสู่ทีมชุดใหญ่ของเดปอร์ติโวกาลีและยังกล่าวอีกว่าเด็กคนนี้มากมายพรสวรรค์มีทั้งความเร็วจบสกอร์ได้เก่งและมีทัศนคติพร้อมจะประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้ ดาวรุ่งฝีเท้าดีชาวอเมริกาใต้นะครับเป็นสิ่งที่สโมสรยุโรปมากมายจับจ้องมองหาอยู่นะครับหากมีนักเตะหน้าใหม่ที่โดดเด่นกระโดดขึ้นมาแล้วแล้วก็ ทีมใหญ่ๆจากยุโรปก็พร้อมจะเข้ามาแย่งชิงตัวกันนะครับทีมใดตาถึงทีมใดมือไวฉกไปได้ก็มีโอกาสครอบครองนักเตะดาวรุ่งเหล่านั้นในขณะที่สนนราคายังไม่แพงนะครับ เปเรียเองก็เข้าข่ายเรื่องราวแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับจากกาลีที่เขาใช้เวลา 2 ปีโชว์ฟอร์มให้เฉิดฉาย สถานีต่อไปที่เจ้าตัวไปเล่นด้วยได้รับโอกาสที่ดีจากยุโรป นั่นก็คือลาซิโอครับ ทีมดังจากศึกกาโชเซเรียอายอมควักเงินจ่ายถึง 2.5 ล้านยูโรนะครับเพื่อคว้าตัวเขาไปร่วมทีม ตอนนั้นน่ะอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นเองครับ แน่นอนครับชื่อเสียงของเขามีอยู่พอสมควร จึงไม่แปลกครับที่แฟนๆอินซีฟ้าขาวจะตั้งเป้ากับเขาและณจุดนี้ตัวรายานเปเรียเองกลายเป็นนักเตะที่ได้รับการจับจ้องนะครับว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติโคลอมเบียในอนาคต ถึงขั้นมีการเปรียบเปรยว่าเขาจะเป็นฟาอุสติโน อัสปริยานะครับเจ้ากระเลงดำตำนานดาวยิงของทีมชาติโคลอมเบียที่เคยไปแจ้งเกิดกับทีมปาม่าในกัลโช่เซเรียอาตั้งแต่ช่วงปี 1990 ปลายๆแล้วนะครับแล้วก็เคยมาโดดเด่นกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยุคเควินคีแกนนู่นเลยครับในฤดูกาล 2013 ต่อ 2014 ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกของเจ้าตัวนะครับที่ได้ไปเล่นในอิตาลีได้เล่นกัลโช่เซเรียอานะครับตอนนั้นมียูโรปาลีกด้วยแม้โอกาสจะเข้ามาไม่มากนักนะครับแต่แฟนบอลเนี่ยยังคงจำได้นะครับกับลูกโหม่งแล้วก็การวิ่งสอดทะลุลายของเขาได้เป็นอย่างดีครับทำประตูและแอสซิสต์ได้ในเกมยูโรปาลีกนะครับรวมถึงเบิกสกอร์แรกในกัลโช่เซเรียอาในเกมที่ลาซิโอปราบคาตาเนียไปได้3-1นะครับแต่ด้วยความที่ว่าเขาอายุยังน้อยและต้องอาศัยเวลาปรับตัวครับรวมถึงปัญหาอีกหลากหลายทำให้เขาได้รับโอกาสน้อยลงไปเรื่อยๆในเวลาต่อมานะครับจนท้ายที่สุดแล้วครับเขาก็เป็นนักเตะที่ถูกปล่อยยืมตัวถึง3สโมสรไม่ว่าจะเป็นเปรูจานะครับที่เซเรียบีทรัวส์ทีมในฝรั่งเศสครับรวมทั้งลูโก้ทีมในเซกุนดาดิวิชั่นนะครับช่วงเวลาการยืมตัวก็ถือว่าสั้นๆนะครับราวครึ่งฤดูกาลบ้าง1ฤดูกาลเต็มบ้างมีโค้ชที่ไปร่วมงานเปรียบเปรยออกมานะครับว่าเปเรียเนี่ยความสามารถจริงๆอันน่าสนใจนะครับคนที่พูดอย่างเต็มปากเต็มคำก็คือชองมาร์คเฟอร์ลองครับของทัวร์สเขาบอกว่าเขาชอบนะครับนักเตะคนนี้มีทัศนคติที่ดีนะครับโค้ชบอกว่าเขาชอบนะครับเด็กคนนี้มีทัศนคติที่ดีพร้อมจะเล่นเพื่อทีมอยู่เสมอพร้อมจะทำเพื่อเพื่อนร่วมทีมอยู่เสมอนะครับแถมยังเป็นนักเตะหนุ่มที่มีทักษะการเล่นในกรอบเขตโทษถือว่าทักษะสูงเลยนะครับณตอนนั้นทัวร์สเองก็อยากได้เขามาร่วมทีมแบบถาวรครับแต่ด้วยขนาดทีมและงบประมาณยังมีไม่มากพอนะครับทำให้ไม่สามารถดึงตัวนักเตะคนนี้มาครอบครองได้ครับทั้งนี้เวลาผ่านไปนะครับปัญหาคลาสสิกของนักฟุตบอลก็มาถึงนั่นก็คือเรื่องราวของการบาดเจ็บนะครับและเรื่องนี้ทำให้เขาไม่ได้รับการต่อสัญญากับลาซิโอครับงานนี้เนี่ยเจ้าตัวต้องระเหตุกลับไปทวีปบ้านเกิดนะครับไปเล่นกับซานตาเฟ่ซึ่งเป็นทีมจากลีกรองของอาร์เจนตินานะครับแต่ก็ต้องไปเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากครับเพราะว่ากลับไปเนี่ยก็เจอกับช่วงโควิด -19 ระบาดพอดีงานนี้เนี่ยทีมเล็กๆในลีกรองของอาร์เจนตินาเนี่ยโอ้โห แทบจะเอาตัวไม่รอดกันเลยนะครับเรียกได้ว่าตอนนั้นตัวนักเตะเองก็เกือบจะถอดใจแล้วนะครับเพียงแต่คิดได้ครับก็เลยกัดฟันสู้ต่อพร้อมประโยคคลาสสิกที่เจ้าตัวใช้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นอาชีพประโยคนี้ประโยคที่ว่าฟุตบอลคือความอดทนและการหมั่นฝึกซ้อมครับทั้งหมดก็เพื่อให้คุณเดินบนเส้นทางนี้ไปได้ไกลที่สุดประโยคนี้เนี่ยแหละครับยังคงใช้ปลุกใจตัวเขาได้อยู่เสมอนะครับทำให้เขาต่อสู้ไปเพื่ออนาคตกลับมาดูแลร่างกายทำร่างกายให้ดีนะครับเพื่อที่จะซื้ออนาคตหาโอกาสได้เล่นนะครับแล้วโอกาสนั้นก็มาถึงและเป็นโอกาสที่มาจากยุโรปด้วยนะครับนั่นก็คือโอกาสที่มาจากทีมโบเตฟวารัสซ่าครับเป็นทีมในลีกสูงสุดของบัลแกเรียนะครับและที่นี่เองทำให้เขามีความสุขกับฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งแสดงออกมาเป็นประจักษ์พยานอย่างชัดเจนเป็นหลักฐานนั่นก็คือเรื่องราวของประตูลีลาการเล่นที่มีอิสระมากขึ้นนะครับจนสามารถพูดได้ว่าเขากู้ความภาคภูมิใจกู้ฉายาที่เขารักอย่างคำว่าความภาคภูมิใจของกาลีสำเร็จแล้วครับโดยบทสรุปเบ็ดเสร็จเนี่ยเขาเล่นที่โบเตฟตั้งแต่ปี 2022 นะครับลงสนามตั้ง 92 เกมเปลี่ยนเป็น 25 ประตูนะครับและสุดท้ายครับการเล่นแบบนี้ของเขาทำให้โอกาสมาถึงอีกหนึ่งครั้ง และโอกาสที่ว่ามาจากประเทศไทยนะครับโดยกุนซืออเล็กซานเดอร์กามากุนซือผู้ช่ำชองเรื่องของการนำเข้านักเตะอเมริกาใต้นะครับก็สามารถคว้าตัวเขามาเล่นร่วมกับการท่าเรือ FC นะครับซึ่งเมื่อเราได้เจาะสไตล์การเล่นของเขาก็พบว่าเปเรียมีโอกาสจะมาเป็นเดอะแบกให้กับสิงห์เจ้าท่าได้เลยละครับโดยในปี 2025 ต่อ 2026 ฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะครับเขาเตรียมจะย้ายมาอยู่กับการท่าเรือ FC นะครับและตั้งแต่ที่ทีมเริ่มออกสตาร์ทในช่วงอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเนี่ยเราก็ได้เห็นอะไรมากมายแล้วนะครับว่านักเตะคนนี้มีดีซ่อนอยู่มีความสามารถที่ชื่อไม่คุ้นแต่น่าจะมีอะไรมาโชว์แน่ๆนะครับและสิ่งที่แฟนๆมั่นใจว่าจะได้เห็นจากเขาแน่ๆก็คือการเป็นเดอะแบกโดยเฉพาะในแผงมิดฟิลด์รับภาระแดนหน้าโดยเฉพาะเรื่องของการทำประตูนะครับจากการอุ่นเครื่องไปทั้งหมด 7 เกมนะครับการท่าเรือเอาชนะได้ทั้ง 100% และเปเรียยิงมันทุกเกมครับซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่ากองหน้าแบบนี้คือสิ่งที่การท่าเรือขาดหายไปนานมากๆเลยนะครับถ้าจะมีเดอะแบกคนล่าสุดที่มีสไตล์การเล่นคล้ายๆกันเนี่ยหลายคนก็พากันนึกถึงคิงเลอันโดรนะครับหรือว่าเลอันโดรโอลิเวราดาวยิงบราซิลที่เป็นขวัญใจตลอดกาลของแฟนๆการท่าเรือนะครับตอนนั้นมีหลายคนบอกโหอย่างกับแฟรงค์แลมพาร์ดเลยหน้าตาคล้ายๆกันนะครับแถมยิงหนักเหมือนกันด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเปเรียแสดงให้เห็นว่าเขาเป็นศูนย์หน้าที่ครบเครื่องมากๆในแบบฉบับศูนย์หน้าหมายเลข 9 ยุคใหม่นะครับ เล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าหรือว่า Target Man นะครับหรือแม้กระทั่งการเคลื่อนที่เพื่อเล่นร่วมกับเพื่อนเชื่อมกันไปพื้นที่ต่อพื้นที่นะครับมีทักษะการยิงประตูที่ไม่ต้องพูดถึงเลยละครับเขาแสดงให้แฟนบอลได้เห็นแล้วนะครับโดยเฉพาะการอุ่นเครื่อง4เกมหลังสุดยิงไปตั้ง7ประตูนะครับรูปแบบการยิงหลากหลายมากครับมีทั้งการเข้าชาร์จ tap in นะครับการขึ้นโหม่งหรือแม้แต่การแหวกแนวรับหลุดเดี่ยวเข้าไปทำประตูแสดงให้เห็นหลายอย่างครับทั้งสปีดต้นที่ยอดเยี่ยมร่างกายที่แข็งแรงมากๆนะครับวิ่งแซงคู่แข่งในพื้นที่แคบๆได้รวมถึงความเยือกเย็นเมื่อโอกาสจะแจ้งมาถึงนะครับทั้งนี้นะครับฟอร์มแบบนี้เนี่ยมันมาจากสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งมากๆนะครับรวมทั้งหัวใจการเป็นนักสู้ซึ่งนักเตะลักษณะแบบนี้แหละครับน่าจะเหมาะมากๆกับบรรยากาศที่แพสเตเดียมและสไตล์และก็รสนิยมการเชียร์ของแฟนบอลการท่าเรือเชื่อแน่ว่าถ้าฟอร์มปังอย่างที่ควรจะเป็นเขาจะกลายเป็นขวัญใจของสิงห์เจ้าท่าได้ไม่ยากเลยนะครับยิ่งเมื่อเราเอาเรื่องราวในอดีตของเขามาเชื่อมโยงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในไทยลีกฤดูกาลนี้มันน่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นครับเพราะนักเตะที่เล่นได้หลากหลายอย่างเขาจะเข้ากับวิธีการคุมทีมของจอมแท็กติกอย่างอเล็กซานเดอร์กามาได้ดีขนาดไหนโดยเฉพาะทางฝั่งกามาเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะครับว่าที่ผ่านๆมาการจิ้มนักเตะจากลาตินอเมริกาเนี่ยถูกมากกว่าผิดนะครับมักจะแกะกล่องและใช้ได้เลยราวกับกาแฟ 3 in 1 ยังไงอย่างนั้นกลายเป็นของดีประดับวงการไทยลีกมากมายเลยนะครับซึ่งแฟนการท่าเรือรวมถึงแฟนๆฟุตบอลไทยโดยรวมเองก็หวังว่าเปเรียจะเป็นอย่างนั้นนะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เส้นทางของเขาจะไม่ราบรื่นมีช่วงขึ้นช่วงลง แต่นั่นแหละครับมันก็คือชีวิตนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าสิ่งที่คุณบรายานเปเรียพกมาเมืองไทยจะสามารถนำมาใช้แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับวงการฟุตบอลไทยหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าคุณจะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมจนเราต้องจับตามองคุณอยู่ทุกสัปดาห์นะครับ และหวังว่าแฟนการท่าเรือก็คงจะมีความสุขกับศูนย์หน้าเดอะแบกคนใหม่นะครับยิงมันเยอะๆไปเลยครับจะได้เฮกันดังๆนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของดินแดนบอลไทยใน EP นี้กับผมตั้มพันศิษย์วิชยาคุปนะครับก่อนจากเช่นเคยนะครับดูกันเยอะๆนะครับแชร์กันบ่อยๆส่งต่อไปไกลๆเลยนะครับแล้วกลับมาติดตามกันต่อนะครับกับคอนเทนต์มากมายที่นี่ Think Curve คิดไซด์โค้งวันนี้เวลาหมดแล้วครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ